สำหรับชาวราศีมังกร สัปดาห์นี้คือช่วงเวลาที่คุณเริ่มวางรากฐานใหม่ให้ชีวิตอย่างจริงจัง เป็นการเริ่มต้นปีด้วยพลังของความรับผิดชอบ ที่มาพร้อมความเข้าใจตัวเองมากขึ้น ภาพรวมของสัปดาห์นี้ คุณอาจรู้สึกว่าความสำเร็จในแบบเดิมไม่เพียงพออีกต่อไป คุณกำลังมองหาความสำเร็จที่ไม่แลกกับความเหนื่อยล้าภายใน การตั้งเป้าหมายอย่างมีสติ จะช่วยให้คุณเดินได้ไกลขึ้นโดยไม่หมดแรง ด้านการงานเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผน โครงสร้าง และการจัดระบบ งานที่ต้องใช้ความอดทนและวินัยจะค่อยๆเห็นผล หากคุณให้เวลากับกระบวนการ ผลลัพธ์จะมั่นคงและยั่งยืน ด้านการเงิน สัปดาห์นี้เน้นความมั่นคงมากกว่าความหวือหวา การตัดสินใจอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัย และควบคุมชีวิตได้ดีขึ้น ด้านความสัมพันธ์ คุณอาจต้องการความชัดเจนและความจริงใจ การแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาแต่สุภาพ จะช่วยสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น คำแนะนำของสัปดาห์นี้คือ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแลกกับการกดทับหัวใจ ตั้งใจภายในว่า ฉันสร้างความสำเร็จบนพื้นฐานของความสมดุลและความเคารพตัวเอง สัปดาห์นี้จะช่วยให้คุณเริ่มปีใหม่ด้วยพลังที่มั่นคงและมีทิศทางชัดเจน